นะครับ วันนี้หลังเลิกงานนะครับ ก็ มาดู ที่อ่างเก็บน้ำนะครับของเราในโครงการทฤษฎีใหม่ของในหลวงร.9นะครับ ก็มาดูว่าน้ำใสๆมากนะครับ มีคนมาถามว่าจะเล่นน้ำได้ไหมกูอย่าเลยครับ เพราะว่าอันตรายว่าน้ำมันลึกนะครับ นี่มาดูกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้าเรา นะครับ แล้วก็ที่บ่อที่เราเลี้ยงกุ้งฝอยไว้ เลี้ยงกุ้งฝอยไปเยอะนะครับ ตรงนี้เราก็เอาขนมปังมาให้นะครับ บัวก็เริ่มเกิดแล้วครับ บัวเริ่มเกิด แล้วก็อ้อยสุพรรณ50เราไม่มีเวลาตัดนะครับ นี่น้ำนี่เราก็เลี้ยงปลาบึกไว้นะครับปลาบึกไว้ ปลากดคังนะครับ นี่ก็ปลูกฝรั่งไว้ฝรั่ง กิมจูนะครับ แล้วก็ละมุดนะครับ เราปลูกไว้ เดี๋ยวก็ ดูว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้เรากำลังกล้าชำต้นไม้ไว้อยู่ช่วงนี้ฤดูแล้งเราไม่ลง ด้านนี้นะครับ ก็ จะเอาอะโวคาโดลงนะครับอะโวคาโดลงขอบบ่อนะครับ ที่เห็นไหมครับเพื่อนที่ผมเอาโอ่งมังกร โอ่งตุ่มใหญ่ไปตั้งไว้นะครับ ก็คือเราจะ ใช้ระบบน้ำหยดนะครับใช้ระบบน้ำหยดโดยใช้โซลาร์เซลล์ สูบน้ำจากโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ ดึงขึ้นมา ใส่โอ่งไว้แล้วก็วางท่อไว้นะครับ วางท่อไว้ นะครับวางท่อให้น้ำหยดมานะครับ นี่เราก็จะทำเป็น ปลูกอะโวคาโดนะครับปลูกอะโวคาโดอ้อมไว้หมดเลยอ้อมขอบบ่อไว้ อ้อมขอบบ่อไว้ตรงนี้นะครับมะพร้าวเราก็ปลูกไว้นะครับ จะมีตายบ้างอะไรบ้างก็ค่อยๆไปนะครับ มันคงไม่สำเร็จทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ ก็ วันนี้เราก็เลยมาทำปุ๋ยหมักด้วยนะครับ ปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ นี่ก็ วิ่งเอานะครับวิ่งไปดูข้างบนข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็ดีนะครับ นี่เราก็เอา เศษอาหารจากโลตัสนะครับ ที่โครงการนะเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ ตรงนี้ก็เอาเศษอาหารมาทำปุ๋ยหมักนะครับ แล้วก็ให้กุ้งให้หนอนนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อน ก็ ในแต่ละวัน นะครับ ก็ผมคิดว่าทฤษฎีใหม่โครงการของในหลวงร.9ผมว่าตอบโจทย์ ได้เยอะนะครับ เพื่อนอาจจะคิดว่า อุ้ยกูเป็นข้าราชการแล้วกูไม่ต้องอะไรมากมาย แต่มันก็ไม่มีความยั่งยืนหรือความแน่นอน ในกิเลสมนุษย์นะครับ มีความขัดแย้ง มีความแข่งขันชิงดีชิงเด่นกัน เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ถ้าเรามาทำของเราเองเราก็อยู่แบบพอเพียง นะครับ ถ้าเผื่อลูกเผื่อหลานนะครับ เติบโตขึ้นมาก็มากินผลไม้เรา แบ่งปันครับแบ่งปัน พี่น้องเรานะครับ คนไหนก็ทำไม่เป็นแล้วก็แบ่งปันเขา นะครับ โอเคครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็ซาเล้งนี่แหละครับ มีซาเล้งเป็นเพื่อนนะครับ เข้าออกตลอดนะครับ ก็ เศษอาหารจากโลตัสนะครับ นี่ก็เอาไปให้ไก่ป่าด้วยนะครับ ไก่ป่านะครับเพื่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนครับสวัสดีครับ ค่อยว่ากันใหม่